สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามากินข้าวแกง 10 บาท บุฟเฟ่ข้าวตักไม่อั้นนะครับ เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น ถ้ามาแถวสัตหีบต้องมาแวะร้านนี้ครับ อยู่ที่สัตหีบสุขุมวิท 79 เมนูอาหารหลากหลายครับ ไม่ซ้ำจำเจที่ไหนแน่นอนครับ มีเมนูอาหาร มากกว่า 15 อย่างนะครับ ในแต่ละวันนะครับ เมื่อมีแล้วนะครับ ก็จะมีการตักใส่ถ้วยใส่ชามแบบนี้เลยนะครับ ถ้วยละ 10 บาท สามารถเลือกหยิบได้ตามใจชอบเลยนะครับ เรามาดูกับข้าวใกล้ๆเลยนะครับ เช่น ตัวแรกก็ผัดขิงนะครับ ตัวที่สองผัดมะเขือยาว 3ผัดผักดอง 4ผัดเปรี้ยวหวานนะครับ 5ผัดบวบ 6ผัดไข่ใส่แหนมนะครับ ตัวที่7แกงไตปลา ตัวที่8แกงส้ม ตัวที่9ผัดหน่อไม้สดนะครับโอ้ยโทษหน่อไม้ดองนะครับ ตัวที่10แกงวุ้นเส้นไอผัดวุ้นเส้นนะครับ ตัวที่11ต้มปลาทูนะครับ ต้มปลาทู ตัวที่12แกงเขียวหวาน ตัวที่14พะโล้นะครับ15ต้มจืดสาหร่ายนะครับ16ต้มข่าไก่17นะครับ แกงส้มนะครับ ครับหลากหลายเมนูยังไม่หมดนะครับ เรายังไล่ไม่หมดยังมีอีกนะครับ ยังมีอะไรครับกุนเชียงทอดนะครับ หมูยอทอด ปลาทูทอด แล้วก็น้ำพริกกะปิก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวไล่ต่อไปดูอีกครับ ยังมีเมนูอีกหลากหลายครับ ให้ทานครับ นี่นะครับ ยังมีในส่วนของผัดกะเพรานะครับ แล้วก็ หมูสามชั้นหวานนะครับ ก็ลองแวะมาดูครับ ริมถนนสัตหีบสุขุมวิทนะครับ หรือ ซอยเย็นฤดีครับ สุขุมวิท 79 ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะเข้ามาทานได้นะครับไม่อั้นนะครับ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับในการตักข้าวนะครับ ข้าวมาเป็นซึ้งๆอย่างนี้เลยครับ ตักตามชอบใจครับ นี่ครับ ข้าวเยอะๆแบบนี้เลยครับ ทางนี้ก็ยังทานอยู่ครับนี่ครับ นี่คือประสบการณ์ครับ เป็นตั้งๆครับ ชามละ10 บาทนับเลยนะครับ ข้าวก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ ก็มีการซื้อกลับบ้านด้วยครับ ถุงละเท่าไหร่ครับ คุณแม่ครับ ถุงละ20 บาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่เราจัดการครับ ก็จะเห็นเป็นถ้วยเป็นชามกองอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ10 บาท 10 บาทครับ ข้าวตัก